เอาสวัสดีครับพี่น้องผู้ปอกับอ้ายแสน ชาแนลคือเก่า เอา พาเบิ่งทุ่งปอเทืองกับบรรยากาศตอนแรกๆพี่น้อง บรรยากาศ ยามมื้อแลงตะเว็นตกดิน โอ้ตะเว็นก็ตกดินพอดีพี่น้อง มาแต่นาซั่นนะพี่น้อง อ้ายแสนไปเบิ่งไร่เบิ่งนาของตามาก็เลย เห็นทุ่งปอเทืองเพิ่นโอ้ยคืองามบักแท้ซั่นเนาะพี่น้องเอาบรรยากาศทุ่ง ปอเทืองงามๆมาฝากพี่น้องเฮานะครับเนาะ เพิ่นปลูกไว้บักหลายเลยพี่น้องนี่อยู่ข้างถนนอ้ายแสนก็เลยเห็นโอ้ เอาบรรยากาศยามมื้อแลงทุ่งปอเทือง มาฝากพี่ฝากน้องครับ สุดแสงหูแสงตาพี่น้องอู้ประมาณจักยี่สิบไร่นี่แหละพุ่นน่ะ งามคัก พุ่น งามงามงามพี่น้องงามคักพุ่น โอ้ยโอ้โอ้แมงภู งามคักพี่น้องงามคัก อื้ออื้อ โอ้งามงามงามคักพี่น้องพุ่นน่ะบรรยากาศยามมื้อแลง นะครับ ทางนี้เป็นป่าอ้อยเนาะพุ่นน่ะพุ่นโอ้พุ่นเพิ่นหว่านไว้ สวยงามคัก บักงามเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ยงามงามงามพี่น้อง บรรยากาศ ยามมื้อแลง ครับ บรรยากาศแรงสวยงามค่ะ นะครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้ยแม่งอัน แม่งภูพี่น้อง สวยงามมากนะครับ อ้าวบรรยากาศทุ่งปอเทืองสวยๆฝากพี่น้องครับจิมนี่ครับบ่มีหยังหลายครับ เออเออ ทุ่งปอเทืองมาฝากพี่ฝากน้องครับ อ้าว ทุ่งปอเทืองฝากพี่ฝากน้องสั้นมีครับพี่น้อง มีไล่ไปก่อนพอกันจิบหนาครับสวัสดีครับ